สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอนำเสนอไอเดียแบบบ้านสไตล์คอนเทมโพรารี่แบบชั้นครึ่ง สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร มารับชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบชั้นครึ่ง ยกใต้ถุนสูง หลังคาบ้านเป็นรูปทรงปัญญา ตัวบ้านเน้นไปทางโทนสีเทาทั้งหลัง ส่วนพื้นยกสูงประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร กุด้วยกระเบื้องหินทรายด้านหน้า และทาสีเทาด้านข้าง มุมมองนี้มองจากหน้าบ้าน จะเห็นได้ว่ารูปของบ้านเป็นรูปทรงตัวยู ใช้ประตูและหน้าต่างแบบทรงสูงเพื่อช่วยให้บ้านโปร่งโล่ง แถมยังอากาศถ่ายเทได้สะดวก ด้านขวาของบ้านที่ยกสูงขึ้นโดยปกติแล้วสามารถดัดแปลงให้เป็นที่จอดรถ แต่เจ้าของบ้านเลือกที่จะมานำเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง สามารถทำได้เช่นกัน บริเวณโดยรอบของตัวบ้าน เทปูนเป็นฐานกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ช่วยเสริมให้บ้านนั้นมีความมั่นคงและแข็งแรง แถมยังง่ายต่อการทำความสะอาดอีกด้วย เมื่อเข้ามาในตัวบ้านจะเห็นห้องโถงขนาดใหญ่ ออกแบบได้อย่างสวย โดยทางห้องเลือกใช้โทนสีขาว ตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี ที่ฝ้าหลุมสีฟ้า ดวงไฟกลมโตสองดวง ของไฟดาวไลท์รอบๆบ้าน พื้นห้องปูด้วยกระเบื้องสีขาว ประตูต่างๆเป็นประตูไม้ ลวดลายโมเดิร์น อีกมุมของห้องโถงภายในบ้าน ภาพมุมกว้างจะเห็นห้องต่างๆภายในบ้านได้ ห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้อง โดยห้องแรกตกแต่งในโทนสีขาวและสีส้ม โดยผนังบางส่วนเลือกใช้กระเบื้องหินอ่อนสีขาว และอีกบางส่วนกุด้วยกระเบื้องลายไม้สีส้ม ห้องครัวบ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่ ระหว่างนี้เป็นการรอการตกแต่ง เดินเข้ามาภายในจะเจอกับเคาน์เตอร์ที่ built-in ผนังไว้เรียบร้อยแล้ว และพร้อมเตาแก๊สที่ดูดควัน ในห้องนี้จะมีหน้าต่างถึงสองจุด ระบายกลิ่นในเวลาประกอบอาหาร ส่วนของโถงบันไดขึ้นไปยังชั้นบน ห้องต่างๆภายในบ้าน ห้องน้ำนี้เป็นอีกห้องที่เน้นไปทางโทนสีเทาอ่อนและสีเข้มสลับกัน ในส่วนของห้องนอนห้องนี้เน้นไปทางโทนสีขาวสบายตา ห้องน้ำห้องที่สามเน้นโทนสีเทากระเบื้องลายวินเทจ พร้อมกับสุขภัณฑ์สีขาวที่เข้ากันดีทั้งห้อง และในส่วนห้องนอนอีกห้องอยู่ชั้นบน โดยออกแบบฝ้าหลุมสีขาว ห้องโทนสีชมพูอ่อนพาสเทล ปูพื้นกระเบื้องหินอ่อนสีขาว บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใหญ่พอสมควร ราวๆ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ถือว่าสวยงามและสร้างได้น่าอยู่มากๆ พื้นที่ทั้งหมดของบ้านถูกใช้สอยเป็นประโยชน์ได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ